หนูอยู่เนี่ยล่ะ
ได้เอาแล้วนะ
อ่ะเออให้จิ้มให้แม่มันนะ
อื้อ
อุ้ยตัวหนึ่งแลนมาตัวหนึ่งเฝ้า
บ่เห็นเลยตัวค่ะ
พูดให้ตาฟังเด้อเดี๋ยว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 ไปจิ้มข้างหน้าผลเยอะๆผล
เห็นว่ามันคือเป็นยางทั้งรถนะ
ปีนขึ้นรถได้เสยบ่
น่ากินน้ำน้ำน้ำ
หนีไหม
มันได้แบบกันนั้นเนาะ
เดี๋ยวเหยียบตายซะ
มือ
เอาย้อนไห้บ่เอาอีไห้เสยบ่เอาเสยเอาลูกอะไอ้คุณพี่ของคนมาหอดพุ่น
อืม
บทไทย
ผมเนี่ยมันได้กินแล้วมันดื้อแล้ววิลูกมันกินแตะนมแม่มันนั่งกินบ้านบ้านอยู่ว้ายลิงญาติเขาไอ้สครีมหรือว่างใบแบบนึงจุ่มหน่อยก็หัวขวนมาเร็วคักแท้แล้ววะ
ลิงตัวนี้ด่าตั้งเลือดออกจะยานถูกอย่าให้มันเริ่มสีแลนมาใส่เอง
พิษมังกรเจ้าอีตา
ไหนวะ
เอ้ย
ขึ้นรถละ
โอ้
มันอยู่หุ่น
พิษมังกรเจ้าอีตาพิษมังกรเจ้าอีตาคือ
เอามาเก่งอะแค่ยะ
มันกัดกันตอนนั้นนะ
มันจะขึ้นรถจองสันนี่อ้วนน่ะมันจะขึ้นจังสันเลยเด้น่ะ
จะจอดจะจอดจะจอด
ไม่ต้องโยนไม่ต้องโยน
คุณน่ะ
จะจอด
โอ้ดื้อคักตัวนี้อืมปวดไล่เบิดเลยเนี่ยเจ้าเห็นเล็บมันบ่คนน่ะขึ้นได้เสย
ไปแล้วแล้วแล้วจะ
อืมนี่ไงนี่ไงมันเก่งแท้
คุณไปแล้ว
จะกิน
มามามา
หน่อย
มามาที่นั่นเห็นมันเบิด
อามากินหน่อย
ตา มันเสื่อมเบิดแล้วนั่นเป้ากิน มันเรียกเล็บแล้วมีบักเต้ก็ได้
เอา เอา
เอาไป
นั่นเห็นมันเบิด
แม่ละย่านขึ้นแล้วอ้วนขึ้นแล้วอ้วน
ไปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อื
ขึ้นแล้วอ้วนไล่ขึ้นแล้วอ้วนไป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 
ม
ไปหานี่ไปแล่นเบิดแล้วเบิดแล้ว
ไปตามมาตาเอาลูกนี้มา
อ่ะ อืม
ถือกล้วยแม่เมื่อกี้นี่แม่จะให้.